สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pornlaphat Tarot นะคะ วันนี้ก็จะมาทำวันนี้เป็น Pick a Card นะคะ วันนี้จะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นเนี่ยน้อยใจเราไหม แล้วก็น้อยใจในเรื่องอะไรนะคะ วันนี้มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม กองเหมือนเดิมนะคะ กองแรกนะคะเป็น Rose Quartz นะคะ กองที่สองเป็น จริงๆเป็น Rose Quartz เหมือนกันแต่ว่าเป็นใสกว่านะคะ เรียกว่าหินสีขาวแล้วกัน หินใสๆอ่ะ เออ แล้วก็กองที่สามเป็น Amethyst นะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน หลับตาทำสมาธิแล้วก็นึกถึงหน้าของคนที่เราต้องการที่จะถามคำถามนะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่ สะดุดตาสะดุดความรู้สึกของคุณมากที่สุดนะคะ สำหรับคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งนะคะ Rose Quartz นะคะ เรามาดูกันว่าเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงเนี่ย เขาน้อยใจคุณไหม และถ้าเกิดน้อยใจเนี่ย จะเป็นในเรื่องอะไรนะคะ คุณได้ spread your wing love dedicated effort awaiting result win or lose แล้วก็ master นะคะ สำหรับคนที่คบหากัน คบหาดูใจกัน หรือแม้กระทั่งเป็นเพื่อนกันก็ตามนะคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันไม่บางทีเนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับว่า เออ เขารู้สึกว่ามันไม่เป็นอิสระ หรือว่าบางอย่างมันถูกจำกัด หรือว่ามันเป็น เป็นไปตามที่เขาต้องการไม่ได้อะ เออ ทั้งๆที่จริงๆคุณกับเขาเนี่ยมันก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนาะ แล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเขาเองเนี่ยค่อนข้าง เขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยก็ใส่ความพยายามในความสัมพันธ์พอสมควร เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสม่ำเสมอ แล้วก็ เข้าใจในตัวเรานะคะ บางคนที่คนที่เลือกสำรับเนี่ยอาจจะถามถึงเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ เหมือนเขาคิดว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาก็ต้องได้รับผลตอบแทนกลับมาเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นความรักหรือความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า คือบางทีเนี่ยพอเขาไม่ ไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการจากคุณเนี่ย เขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า เออ หรือที่ฉันทำไปนี่มันไม่ถูกนะ เออ เหมือนแบบ เออ อยาก อยากที่จะถอยออกมาหรือว่า ปรับตัวออกมานะคะ ตรงนี้มันเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความคิดในแง่ลบ หรือว่ามันมีบางอย่างที่ ที่ตัวเขาต้องปลดปล่อยออกมา มันเป็น มันเป็นความคิดที่มันไม่ค่อยโอเคสำหรับเขาเท่าไหร่นะคะ เอ่อ และเขาค่อนข้างที่จะคาดหวัง หรือว่าเรียกร้องที่จะได้รับจากคนอื่น คือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาให้อะไรไป เขาก็คาดหวังมากๆว่าเขาจะได้สิ่งนั้นตอบแทนกลับมา นี่คือสาเหตุถ้าเกิดว่าเขาจะน้อยใจเราในเรื่องอะไรมันจะเป็นประ- ประมาณนี้นะคะ เป็นสาเหตุว่า เออ คุณไม่ได้ให้ในสิ่งที่เขาต้องการ หรือว่าในสิ่งที่เขารอคอย ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคำแนะนำกันนะคะ จากไพ่ Guardian Angel Tarot Card นะคะ ให้กับคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งนะคะ ว่าควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณได้ Nine of Swords Review and Contemplation The Spiritual Teacher นะคะ Seven of Abundance Eight of Abundance แล้วก็ Guardian of Action แต่ละใบหมายความว่ายังไง ขออนุญาตอ่านภาษาอังกฤษไปด้วยนะ Stop being so hard on yourself and turn your thoughts toward positive. There's no need to worry. Anticipating the worst isn't helpful. Know that heaven will provide a solution if you're experiencing sleepless night and anxiety over a challenge in your life. Release the problem to your angel นะคะ คุณเอง ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะมีความกดดันในชีวิตพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นกับเรื่องนี้ที่คุณคิดมากหรือว่าในเรื่องต่างๆในชีวิตคุณก็ค่อนข้างที่จะกดดันตัวเอง แล้วก็มีความวิตกกังวลสูงนะคะไพ่ก็เลยแนะนำว่า บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องมองในแง่บวก แล้วก็เลิกที่จะกังวลบ้างนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะ ตรงนี้ให้แบบพยายามปล่อยวาง ให้คิดบวก แล้วก็สิ่งไหนที่มันผ่านมาแล้วปล่อยให้ผ่านไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ Review and contemplation. You are accomplished a great deal in your life and you have much to be proud of. Now it's time to decide what's next. As you contemplate the past and the present, you will get clear on your divine life purpose. Don't be distracted by conventional thinking. Be the real you. หมายถึงว่า บางอย่างเนี่ย เราอาจจะต้องกลับมาคิดทบทวนกับการกระทำของตัวเองว่า มันดีไหม การทำแบบนี้มันโอเคไหม หรือว่าเรา เรารู้สึกว่าแบบ เขาเรียกว่าไง เหมือนคิดทบทวนเนี่ย เวลาอยู่ว่างๆอย่างเงี้ย เราก็ลองแบบกลับมาทบทวนการกระทำของเราว่าเราอยากปรับปรุงตรงไหนให้มันดีขึ้นไหมนะคะ อย่าไปกังวลกับมันมาก เมื่อคิดแล้ว แล้วเราอยากจะเริ่มต้นใหม่ ก็คือเริ่มต้นใหม่ไปเลย อย่าไปรู้สึกผิดกับมัน หรืออย่าไปจมจมกับอดีต ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของ judgment นะคะ มันเป็นไพ่ของอดีตมีผลกับการกระทำในปัจจุบัน แล้วเราควรจะทำยังไง เราควรที่จะ swatch นะคะ หรือว่าเขียนข้อดีข้อเสียมาเลยว่าการทำแบบนี้มันมีข้อดียังไง มีข้อเสียยังไง แล้วเราควรที่จะปรับปรุงตัวยังไง ตรงนี้เราคิดว่าคุณเองทำได้ มันก็เหมือนเป็นการเพิ่มศักยภาพในการ เข้าสังคมหรือว่าในการพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ คุณต้องการความรักแบบไหนคุณก็เขียนเอาไว้นะคะ ข้อดีข้อเสียของการคบกับคนนี้มีอะไรบ้าง ก็เขียนเอาไว้ ตรงนี้มันจะช่วยให้เรามองภาพได้กว้างขึ้นนะคะอ่ะต่อไป The Spiritual Teacher. There are great rewards in spending time alone. Use those moments to solitude, to focus on love and ways in which you might give to the, those around you. Shine your light as an example for others to follow. Seek out a spiritual mentor of your own if your life feels unfulfilled right now. หมายถึงว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ควร คือมันก็โอเค มันเป็น มันเป็นช่วงกักตัวของเราอยู่แล้วเนอะ ตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเราได้ใช้เวลาคิดทบทวนอะไรอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการทำแบบนี้มันจะยิ่งทำให้คุณเป็น expert มากขึ้นอะ เหมือนกับว่า มีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญในการให้ข้อคิดกับคนอื่นได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ายังไงอะ เหมือนกับว่าเราเองก็ได้โฟกัสในในจุดที่มีปัญหา แล้วเราสามารถที่จะค้นพบทางแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ Seven of Abundance. Have patience. Sometimes dreams grow slowly. Don't worry. The hard work you've invested will bring about a bountiful harvest. This is a good time to prepare because things will soon move forward quickly. Use this time to rest and plan. หมายความว่าบางอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องอดทนรอกว่าที่ผลลัพธ์ของมันจะปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะช้าหน่อย ไม่ต้องไปกังวลกับมันมากนะคะสิ่งที่เราได้ลงแรงไปนะคะ สิ่งที่เราได้ทำมันไปเนี่ยแน่นอนว่ามันจะได้ผลตอบรับกลับมาในเวลาที่เหมาะสมอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้มันเป็นเวลาสำหรับการเตรียมตัวให้กับเรานะคะ ได้พักแล้วก็วางแผนการที่เราจะทำอะไรต่อไปในอนาคต ก็คืออย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์หรือในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วตอนนี้ที่เราจะทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะดีอย่างแน่นอนนะคะ Eight of Abundance. This is a time of learning and honoring your skills. You may feel inspired to go back to school, take seminars on topics that fascinate you, or educate yourself on the healing arts. This is a good time to change jobs or make a career move. The key to success is in the details. Monitor your project carefully นะคะ หมายความว่า อ่า คือใบนี้มันอาจจะถ้าถ้าแปลความหมายจากไพ่ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาอีกช่วงเวลาหนึ่งสำหรับเราที่เราจะได้เรียนรู้แล้วก็ พัฒนาทักษะของเรานะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปเข้าคอร์สออนไลน์ก็ได้นะคะ ในในในหัวข้อหรือว่าในเรื่องที่เราสนใจนะคะ แล้วก็ ถ้าเราถ้าเรา เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราใส่ใจในรายละเอียดพวกนี้มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต คุณอาจจะไปเพิ่มพูนทักษะในเรื่องของการทำงาน หรือว่าในเรื่องต่างๆ เพิ่มเติมเพื่อสร้างรายได้ต่อไปในอนาคตหลังจากที่เหตุการณ์นี้ได้จบลงแล้วหรือว่าซาลงแล้วเนี่ย คุณอาจจะมีทักษะเพิ่มเติมที่สามารถต่อยอดในผลงานของคุณต่อไปได้นะคะ Guardian of Action it's time for you to step up and be the leader. Your national ขอโทษค่ะ Your natural leadership skills are being called into action. This is your moment in the sun, so move into the light and shine for all to see. This card is also about a person who has charisma, is inspiring, enjoys a challenge, and loves the spotlight. ใครบางคนที่เลือกสำรับนี้นะ คุณอาจจะมีความสามารถในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ บางคนอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ หรือว่าเป็นพวกนักพูด เป็นพวกโฆษก หรือว่าเป็นอาจจะเป็นพริตตี้ก็ได้นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาเหมาะสมสำหรับคุณที่คุณจะพัฒนาทักษะทางด้านการพูดการเจรจาสื่อสารตรงนี้ คุณมีความสามารถมีทักษะอยู่แล้ว ถ้าคุณเพิ่มเติมอีกเนี่ย รับรองว่าคุณจะมีเขาเรียกว่าอะไรจะฉายแววรุ่งอย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้มัน เป็นการพัฒนาทักษะที่เหมาะกับคุณด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ พยายามสื่อสารพูดคุยกันให้มากขึ้น มีอะไรก็พูดกันตรงๆ แต่ว่าพูดด้วยเหตุผลนะคะ อย่าลืมว่าลองไป swatch ข้อดีข้อเสียมาก่อนว่าคุณต้องการที่จะพูดอะไร เคลียร์ใจอะไรกับเขาบ้าง ไป list มาแล้วก็ลองดูว่า คุณจะพูดในแนวไหน แนวไหนที่มันจะทำให้คุณกับเขาไม่โต้เถียงกัน หรือว่า หาทางออกจากปัญหาได้อย่าง soft ที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ฝากกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะให้ทำ topic ไหนก็ บอกกันมาได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองสองนะคะ เรามาดูกันว่าเขาน้อยใจเราไหม แล้วก็ เขาน้อยใจเราในเรื่องอะไรนะคะ คุณได้ Share the love just breathe flow change your focus third eye chakra แล้วก็ confront นะคะ เรามองว่าเขาคนนี้ ถ้าเกิดว่าเขาจะน้อยใจคุณเนี่ย มันน่าจะมาจากการที่ คุณไป อ่า มอบความรักให้คนอื่นมากเกินไป หรือว่าอาจจะแบบ แคร์เพื่อนมากกว่าเขา หรือว่าไปเที่ยวเยอะเกินไป สังสรรค์เยอะเกินไป อะไรอย่างงี้นะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าแบบ น้อยใจ แล้วก็ ความงอนของเขาคือความเงียบ เขาก็จะแบบ เอ่อ คนคนนี้ถ้าเกิดงอนเขาจะไม่ค่อยยุ่งกับเราเท่าไหร่ อันเนี้ยนะคะ หรือว่าบางอย่างที่มันเป็นกิจวัตรประจำวันที่คุณทำให้เขา แล้วคุณลืม หรือว่าคุณละเลยไป เขาก็จะรู้สึกแหละ เออ เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไร คิดมาก เป็นคนคิดมาก ขี้น้อยใจ ขี้กังวลนะคะ เอ่อ คือบางอย่างของเขาเนี่ย เขาก็ต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ แต่ว่าอันเนี้ยเราก็ไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงคำแนะนำเขาเนอะ ถ้าหมายถึงตาม topic ว่าเขาน้อยใจเราในเรื่องอะไรเนี่ย มันเหมือนกับว่า เขา เขาเป็นคนคิดมาก เป็นคน อาจจะเป็นคน sensitive ด้วยซ้ำไปนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆก็เก็บมาคิดแล้วก็งอนเองก็ได้นะคะ แต่คนคนนี้อย่างหนึ่งของเขาคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเซนส์ หรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนที่มีสมาธิสูงนะคะ เอ่อ วิธีแก้ไขเมื่อเขาน้อยใจกับคนคนนี้คุณก็แค่ทำตัวตามปกตินะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาเอง อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Guardian Angel Tarot Card กันนะคะ ให้กับคนที่เลือกสำรับที่สอง กองที่สองนี้ว่า ควรจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าเขาน้อยใจขึ้นมานะคะ คุณได้ Review and Contemplation You are accomplished a great deal in your life and you have much to be proud of. Now it's time to decide what's next. As you contemplate the past and the present, you will get clear on your divine life purpose. Don't be distracted by conventional thinking. Be the real you. ขออ่านภาษาอังกฤษให้จบเลยนะ เดี๋ยวพูดทีเดียว ถ้าเกิดว่าใครแบบ เอ่อ ไม่ชอบหรืออะไรกดข้ามได้นะคะ Five of Emotion Forgiveness is an important part of healing. Forgive yourself and those around you for any mistakes of the past so that everyone can move forward. Grieving is a normal part of life. Ask your angel or those who love to help you move through the process quickly so that you can get back on the path to joy. Healers of abundance, never doubt that you can make a difference. Your creativity and ability to be innovative make you destined to succeed. It might be time to expand your career, but don't forget to leave time for family. This situation involves a person, possibly you, who's down to earth with a gift for design or decorating. He or she is open-minded and nurturing. Two of emotion, a relationship grows closer as two people fall in love.
Or a current relationship grows much stronger. Friendships may deepen into a spiritual connection. Mutual respect and understanding exist or will develop. Don't give up on relationships that feel challenging to you. There's still hope. Guardian of Action, it's time for you to step up and be the leader. Your natural leadership skills are being called into action. This is your moment in the sun. So move into the light and shine for all to see. This card is also about a person who has charisma, is inspiring, enjoys a challenge, and loves the spotlight. Helper of Action, you're blessed with many wonderful things to do. It would be great if you can if you could take the time to make a plan first, but you probably don't have the time. So get busy. Follow your instincts and have fun. You or someone you meet is very self-assured, capable, and enthusiastic, and can do anything with a smile.
ไพ่ <laughs> ยาวมาก ไพ่แนะนำอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาน้อยใจ คุณก็แค่กลับมาทบทวนว่า คุณได้ทำอะไร ให้เขาน้อยใจไหม ก็คือทบทวนการกระทำของตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นการกระทำเล็กๆน้อยๆ แล้วเขาเหมือนเก็บสะสมไปคิดแล้วก็น้อยใจขึ้นมานะคะ ตรงนี้คุณอาจไม่ต้อง ไม่ต้องรู้สึกผิดกับการกระทำของคุณนะคะ เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยปล่อยวาง เรื่องในอดีตนะคะ แล้วก็อย่าอย่าไปแบบเสียใจกับมันเลยนะคะ ก้าวข้ามผ่านมันแล้วก็ทำตัวให้มันเหมือนเดิม ส่งความรักความปรารถนาดีให้กับเขาเหมือนเดิม แล้วเขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เอ่อ มันก็มีความรักอยู่ในนั้นนะ คุณสองคนเนี่ยค่อนข้างที่จะรักกันนะคะ แล้วก็ ในในคู่ของ เขาเรียกว่าอะไรอะ คู่รักเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสามารถที่จะ ไปต่อกันได้อยู่นะคะ มันไม่ได้ว่าแบบน้อยใจแล้วจะต้องเลิกกันนะคะ มันมีความรักอยู่ในนั้นต่างฝ่ายต่างรักกัน แล้วก็ตรงเนี้ยให้เปิดใจคุยกันนะคะ คุยกันด้วยเหตุผลคุยกันดีๆ เรามองว่าทุกอย่างมันจะไปได้ด้วยดีนะคะ คือเหมือนต่างฝ่ายต่างต่างคุยกันนะเปิดใจคุยกันไม่ต้องใช้อารมณ์อะค่ะ คุยด้วยเหตุผลแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะ อย่าอย่าทะเลาะทุ่มเถียงหรือว่าอย่าอย่าอย่าเอาชนะกันน่ะเออถามกันตรงๆแล้วก็ก็เคลียร์ใจกันไปทุกอย่างมันก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกสำหรับที่สองนะคะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สามนะคะ เรามาดูกันว่าเขาน้อยใจเราไหมแล้วก็น้อยใจในเรื่องอะไรนะคะ
อ่า คนคนนี้มีพลังงานของ ของความเป็นผู้ใหญ่สูงมากเนาะ แล้วก็ ชอบเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับ เอ่อ คนในเครื่องแบบได้ หรือว่าเกี่ยวกับการเดินทางได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้ เขาจะน้อยใจคุณในเรื่องอะไร เรามองว่าคนนี้ถ้าคบกันแล้วเขาเป็นคนขี้หึง เป็นคนขี้หวงของนะคะ หรือว่าแบบหวงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะ ถ้าจะงอนเรามันน่าจะมาจากความเข้าใจผิดนะ เออ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ ส่วนมากมันจะเป็นจากอารมณ์ความระแวงหรือความขี้หึงซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบที่จะเป็นผู้นำแล้วก็ให้เราเป็นผู้ตามมากกว่านะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เหมือนกับ เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงอะ เขาก็มี มีความเป็นผู้ใหญ่สูง คือเขาค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็รับฟังเราพอสมควรอะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มัน ถ้า ถ้าเป็น เป็นเรื่องของการน้อยใจมันจะมาจาก จากตรงนี้มากกว่า เพราะว่า เอ่อ ขี้หึงแล้วก็คิดเยอะนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเพื่อนกันก็คือห่วงเพื่อนว่าง่ายๆนะคะ เอ่อ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่า เอ่อ ไพ่จะแนะนำอะไร ไพ่ Guardian Angel Tarot Card นะคะ จะแนะนำอะไรให้กับคนที่เลือกสำหรับที่สามนะคะ คุณได้ Four of Swords นะคะ Spend time in nature listening for guidance from your angels and your own inner voice, because overanalyzing the situation won't provide the answer you're seeking. Consider taking a vacation or a small break to help you rejuvenate and become clear on what your next step should be. Meditation can be very helpful นะคะ Guardian of Thought, you may be called up on to be a spokesperson for a cause close to your heart. Your angel will give you the perfect words and you do brilliantly. You may be asked to be a mentor or find one yourself. The situation involves someone who's professional with a positive attitude and fresh idea. This person, who could be you, may be emotionally unavailable. Letting go, releasing the past can seem like a challenge, but it can also be liberating. Your angels will help you let go so that you can fly higher than ever before. Ending always herald new beginnings. Choose to allow the situation to lead you to more joyful life. Change your life by changing your thoughts.
Eight of Swords, you may feel as though as though you're restricted by the circumstances you find yourself in, but that's just an illusion. Make a promise to yourself to refuse to be stuck in a situation that's making you unhappy. Don't wait for someone to come to the rescue when you can free yourself. Choose freedom. Sometimes you may feel as though your way is blocked, but often that's just an illusion. You could free yourself from the obstacles that you're so focused on by choosing a different path. Turn your thoughts away from negativity and instead envision endless other possibilities you might act up on. Four of Abundance, it's time to reflect upon your relationship with money. Are you spending it too freely or are you holding on to it too tightly? This can also relate to how you give up yourself to others. Is your heart open or are you holding back? Your hard work and wise investments will bring great success
นะคะ โอเค เหมือนคาบเรียนภาษาอังกฤษเนาะ <laughs> คือตอนแรกที่แบบหยิบไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือแบบเออมันสวยดีนะ มันเป็น angel เราอยากจะได้คำแนะนำอะไรที่มันแบบ เออ น่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอออ่านยาวเลย <laughs> โอเคค่ะ เรามาดูคำแนะนำสำหรับสำหรับที่สามกันนะคะ เอ่อถ้าเกิดคุณงอนกันนะ หรือว่าเกิดอาการน้อยใจซึ่งกันและกันเนี่ย สิ่งที่คุณควรทำก็คือกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ บางคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุณคิดมากเกินไปอ่ะ เออ แล้วเหมือนคุณไม่ได้คำตอบที่คุณหาอยู่นะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าให้คุณพักจากความสัมพันธ์นี้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพื่อนหรือว่าในเรื่องของคนรักนะคะ เอ่อ ส่วนหนึ่งที่เขาแนะนำก็คือการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ หรือการทำจิตให้นิ่งเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเป็นคนที่เริ่มพูดก่อนนะคะ เพราะว่า เพราะว่า Guardian of Thoughts เนี่ยออกมาบอกว่า เอ่อ ตัวเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความสามารถในการพูดเนาะ เอ่อ แล้วคุณก็สามารถที่จะทำมันได้อย่างดี เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าคุณลองคุย ลองคุยกับเขาในเชิงปรึกษากันว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอ่อ ทำไมคุณถึงเป็นอย่างนี้ แล้วเราคิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อปรับจูนให้มันเข้าหากันได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าให้เราคุยกับเขาด้วยความรู้สึกที่มันเป็นกลางนะคะ ไม่บวกไม่ลบ เอ่อ ไม่ลบจนเกินไป ถ้าบวกอะดีนะคะ คือเหมือนกับว่า ใช้ความรักความเมตตาคุยกับเขา เราใช้เหตุผลคุยกับเขา หรือว่าคุยกันในเชิงปรึกษากันน่ะ มันจะเป็นอะไรที่เป็นไปด้วยดี แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ สื่อสารด้วยคำพูดได้ ได้ดีนะคะ บอกมาประมาณนี้ แล้วก็ letting go เนี่ย มันเหมือนกับว่า อะไรที่มัน แย่หรือบางคนเนี่ยเหมือนทะเลาะกันเลยนะ เหมือนทะเลาะกันแล้วเหมือนเลิกกัน หรือถ้าเป็นเพื่อนอาจจะเลิกคบกัน หรือว่าถ้าเป็นแฟนคือเหมือนแบบ อาจจะท้ากันเลิกอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาบอกอย่างงี้นะ เขาบอกว่า อืม บางอย่างมันก็แค่เป็นประสบการณ์ที่มาสอนเราอะค่ะ เอ่อ เหมือนกับว่า ปัญหาถ้ามันจบลงเนี่ย มันก็จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยปล่อยวางมันซะ ปล่อยให้มันจบลงไป แล้วก็ปรับเปลี่ยนหรือคุยกันใหม่นะคะ เพียงแค่ คุณเปลี่ยนความคิดเนี่ย ชีวิตคุณก็เปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วมันก็จะเป็นไปในทางที่ดี ไปเป็น เป็นไปในทางที่มันมีความสุขมากขึ้นนะคะ มันเหมือนกับว่าจริงๆคุณค่อนข้างที่จะเครียดกับสถานการณ์แบบนี้เนาะ เขาบอกว่า ให้คุณเนี่ย ปล่อยวางนะคะ อย่า อย่าปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เพราะมันจะทำให้คุณไม่มีความสุข และยิ่งจมอยู่กับในความคิดที่มันเป็นในแง่ลบนะคะ เราไม่จำเป็นต้องรอให้เขาเข้ามาคุยกับเราก่อน เราเนี่ยเป็นคนสามารถที่จะเริ่มเข้าไป เอ่อ เคลียร์ปัญหาตรงนี้ให้มันจบไปได้นะคะ มีแค่ตัวคุณเท่านั้นที่สามารถปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความคิดตรงนี้ได้นะคะ เห็นไหม Choose Freedom นะคะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยมีความคิดในแง่ลบค่อนข้างมาก หรือว่าคิดมาก บางคนแบบ มันเหมือนกับว่าเราเครียดเราวิตกกังวลกับปัญหาตรงนี้มากจนเรามองไม่เห็นทางออกเลยนะคะ แล้ว แล้วมันทำให้เราเนี่ยจมอยู่กับความคิดในแง่ลบมาเป็นเวลาค่อนข้างนานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยบอกว่า ก็คือ ค่อนข้างเหมือนกันอะ สองใบเนี้ยนะ เอ่อ Eight of Swords กับ Choose Freedom นะคะ เหมือนกับว่าปล่อยวางนะ แล้วก็คิดอะไรที่มันเป็นในแง่บวกนะคะ แล้วก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่า เมื่อเรา เมื่อเราคิดลบเนี่ย พยายาม พยายามฝึกตัวเองโฟกัสในแง่บวกเข้าไว้นะคะ อย่า อย่าไปจมกับมันมาก เพราะยิ่งจมเราจะยิ่งดึงดูดพลังงานในแง่ลบให้เข้ามาในชีวิตเรามากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า Four of Abundance นะ มันเหมือนกับว่าบางอย่างเนี่ย ไม่คุณตึงเกินก็หย่อนเกิน คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ หวงเขาเช่นเดียวกัน หรือ คุณอาจจะปล่อยเขามากเกินไปนะคะ ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น เหมือนกับว่า เปรียบเหมือนเงินน่ะ คุณอาจจะแบบกอดรัดเขามากเกินไป หรือคุณอาจจะปล่อยเขามากเกินไปก็ได้ ตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณควรที่จะ ให้และรับอย่างเท่าเทียมกันนะคะ ให้คุณเปิดใจนะคะ ยอมเหมือนยอมรับ ในข้อดีข้อเสียของตัวเอง แล้วก็แก้ไขข้อบกพร่องซะ แล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นไปได้ด้วยดี ทุกอย่างมันเริ่มที่เรา เราสามารถที่จะเป็นคนเริ่มพูดก่อนได้นะคะ ก็พยายามคิดในแง่บวกไว้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกสำรับที่สามนะคะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากทำ topic ไหนก็ บอกมาได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ